อเล็กซ์ นายว่าเนี่ยทำไมเด็กผู้ชาย ชอบพวก ของเล่นพวกรถถัง พวกหุ่นยนต์ ทำไมเด็กผู้หญิงเนี่ย ชอบเป็นพวกตุ๊กตา นั่นสิครูต่อง ทำไมเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายมีความชอบไม่เหมือนกันล่ะ ตามธรรมชาติเนี่ย ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน ทั้งทางด้านร่างกาย พฤติกรรม อารมณ์ ความคิด เพราะอย่างนั้นก็เลยมีความชอบที่ไม่เหมือนกันเหรอ ใช่แล้วอเล็กซ์ ผู้ชายเนี่ย จะมีร่างกาย ที่แข็งแรงกว่าผู้หญิง มีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งกว่าผู้หญิง เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กผู้ชายเนี่ยก็เลยชอบเล่นอะไรที่ผาดโผนผจญภัย ลุยๆ แล้วแตกต่างกับเด็กผู้หญิงยังไงล่ะ ผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่อ่อนโยน มีพฤติกรรมที่เรียบร้อยกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเด็กผู้หญิงเล่นกันเนี่ย ก็จะดูเรียบร้อยกว่าผู้ชาย ไม่ผาดโผน ไม่ลุย เท่ากับเด็กผู้ชาย งั้นแสดงว่า ของเล่นหรือของใช้ต่างๆของผู้ชายกับของผู้หญิงเนี่ยก็แตกต่างกันสิ มีความแตกต่างกัน ถ้าอย่างชุดสุภาพเนี่ย ผู้ชายเนี่ยก็เป็นชุดกับกางเกง ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นชุดกับกระโปรง ฉันก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยมีความยุ่งยากกว่าไหม ที่มีผมยาวอ่ะ ต้องมาคอยถักเปียมัดผม การที่ผู้หญิงไว้ผมยาวเนี่ยก็เพื่อสร้างบุคลิกให้สวยงาม เพราะว่าใบหน้าของผู้หญิงเนี่ยมีความอ่อนหวาน ถ้าไว้ผมยาวแล้วเนี่ยจะทำให้ดูดีมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าผู้ชายจะมาเล่นของเล่นแบบผู้หญิง ผู้หญิงจะไปเล่นของเล่นแบบผู้ชายเนี่ยถือว่าแปลกไหม ไม่แปลกหรอก ความชื่นชอบของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน บางครั้งเนี่ย ผู้ชายอาจจะชอบทำกับข้าว หรือ ผู้หญิงอาจจะชอบผจญภัย ฉันว่าไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็มีความเท่าเทียมกัน สามารถทำอะไรเหมือนๆกันได้นะ ลักษณะการแสดงออกของเพศชายและเพศหญิง บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องตรงกับเพศโดยกำเนิด แม้จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เราก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้เหมือนกัน เพราะเรามีความเท่าเทียมกัน ถ้าเราให้เกียรติตนเองและผู้อื่น เราก็จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ครูต่องมีอะไรฝากถึงนักเรียนไหม งานทำลงในสมุดนะครับ ให้วาดภาพสิ่งของเครื่องใช้ที่เหมาะสมกับเพศของตนเอง หนึ่งภาพ ระบายสีให้สวยงาม ครูต่องและอเล็กซ์ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย